สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของยายนุชคนตัวเล็ก ฝากช่องนี้ด้วยค่ะเด้อ ช่อง YouTube ยายนุชคนตัวเล็กด้วยค่ะเด้อ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดชม ให้จบคลิปด้วยนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ คลิปสำหรับ นวดสำหรับแก้อาการเนี่ยคือว่า ทำไมนุชถึงบอกให้ดูจนจบ เพราะว่า เอาไปใช้กับทุกท่านได้ โดยที่ เอาไปใช้กับทุกท่านได้ โดยที่ สิ่งที่ใกล้มือเรา เรานวดได้อยู่แล้ว เราแก้อาการได้อยู่แล้ว เรา เราดูแลตัวเองได้อยู่แล้ว แค่มี ยาหม่องคลายเส้น แต่ไม่ใช่ว่า อ่า คอตเตอร์เพน ยาเป็นหลอดอะไรอย่างเงี้ยมาทาคือนั้นอย่างนั้น แค่คลายนิดนึง คลายปวดนิดๆ เย็นๆ แต่สำหรับยาหม่องคลายเส้น เราเอามานวดกล้ามเนื้อเรา มันจะใช้ได้ดีกว่าเยอะ ถึงเรานวดไม่เป็น ถึงเรานวดไม่เป็น แต่ถ้าเรารู้จักลงน้ำหนัก รู้จักเน้นหนักหน่วง คำว่าเน้นหนักหน่วงคือ ค่อยๆคลี่ เน้นหนักหน่วง เอาน้ำหนักลงไปปลายนิ้วเรา อันนี้สำหรับข้อมือนะคะ เคสข้อมือนะคะ เคสข้อมือนะคะ เส้นเนี้ย ถ้าติดแล้วนะ ถ้ามันติดอยู่ในข้อเรา มันจะเจ็บ เหมือนพี่คนหนึ่ง เหมือนป้าคนหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าท่านหายหรือยัง ดีขึ้นหรือยังไม่รู้นะ เพราะว่าได้นวดคนเดียวเอง ได้แก้อาการให้แกคนเดียว อยู่ที่อุดรเหมือนกัน อยู่บ้านลูกสะใภ้ ไม่รู้ว่าแกดีขึ้นหรือยัง แกจะเก็บตรงนี้ แกเป็นมาสองปีละ อย่าว่าแต่ อย่าว่าแต่ท่านเป็นมาสองปีเลย นุชก็เป็น แต่เรารู้จักแก้ เส้นเนี่ย เส้นมันจะมา มันจะเข้าข้อเรา จะเข้าข้อมือเรา ทุกข้อมือ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ขอให้มียาหม่องทั้งสองข้างนะคะ ขอให้มียาหม่องเราค่อยๆ ค่อยๆคลี่ ค่อยๆคลี่ออก ค่อยๆรีด รีดให้ทั่ว รีดให้หมด รีดให้หมดนะคะ เส้นนอกข้างนอกข้างในคือรีดให้หมด จับรีดให้หมด กดรีดให้หมด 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 กดรีดให้หมดทั้งสองข้าง ทำทั้งสองข้างนะคะ ค่อยๆคลี่อย่ามองใส่เนี่ยเส้นนุชก็เจ็บเหมือนกันเนี่ยนุชก็เจ็บเหมือนกัน ถ้ามันเข้ามากๆมันจะมาเจ็บตรง ตรงนิ้วเรา เนี่ย จะมาเจ็บอยู่ตรงนี้ เพราะเส้นมันเนาะ อันนี้มันอ่อนอยู่แล้วใช่ไหม มันจะมาเจ็บอยู่ตรงนี้ เนี่ย ค่อยๆรีด ค่อยๆคลี่ออก ค่อยๆคลี่ออก คลายออกไปเรื่อยๆ ทุกนิ้ว ทุกนิ้ว ใช้ยาหม่อง ใช้ยาหม่องคลาย ใช้ยาหม่องคลายออก ปลดล็อกตัวเอง เขาเรียกปลดล็อกเส้นตัวเอง ปลดล็อกเส้นตัวเอง เป็นทุกนิ้ว นุชเป็นทุกนิ้วเหมือนกัน เนี่ย ยิ่งตรงเนี้ย ยิ่งงองอเนี่ย เป็นทุกนิ้วเหมือนกัน ค่อยๆคลี่ ค่อยๆคลาย เนี่ย ครั้งนี้ก็เป็นนุชเป็นเหมือนกัน ง่ายๆค่ะ รักษาเบื้องต้นให้ตัวเอง แค่เรารู้จักวิธีนวด เน้นหนักหน่วงลง รีดคลายเส้นก่อนเบาๆก่อน เนี่ยมันเคล็ดเห็นไหม มือนุชก็เคล็ดนะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ในช่อง YouTube นะคะ ยายนุชคนตัวเล็กนะคะ จากหมอนุชนวดเพื่อสุขภาพนะคะ ใครอยาก ให้นุชไปช่วยรักษา โทรมา แชทกันทางแชทก็ได้จะบอกวิธีรักษา ตรงที่ท่านเป็นนะว่าแก้ยังไงทำยังไง สิ่งที่ใกล้มือ ขอบคุณนะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะคะ